ສະບາຍດີ LT Vision เวียดนามเปิดประเทศกลางมีนาคมนี้ เมื่อเร็วๆนี้ครับ ทางเวียดนามได้อนุมัติแผนการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ โดยอนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศ นับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป เนื่องจากเวียดนามมุ่งที่จะเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจและกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโควิด-19 สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้าในประเทศเวียดนามตั้งแต่ 15 มีนาคมนี้ จะต้องกักตัว 1 วัน และมีผลตรวจโรคโควิด-19 เป็นลบก่อนเดินทางออกจากประเทศ และเดินทางเข้ามายังเวียดนาม เวียดนามอนุมัติการเปิดประเทศ 3 เดือนก่อนหน้าที่ได้วางแผนไว้ แม้ว่ายังมีรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่เพิ่มขึ้น โดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวครับ เป็นการก้าวตามแผนของประเทศเพื่อนบ้าน ไทย ฟิลิปปินส์ ที่แม้จะมีรายงานผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนเพิ่มสูงขึ้น แต่จำนวนผู้ป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล และจำนวนผู้เสียชีวิตน้อยลงกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ที่มีการระบาดก่อนหน้านี้ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี